ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ด้านหน้าแปลงที่นานะครับ สภาพลิ้นจี่ตอนนี้นะครับ บางต้นก็ผลโตแล้วนะครับบางต้นก็ ยังไม่บานนะครับ ก็อยู่ในช่วงของมันนะครับ แนะนำปลูกนะครับ มีน้อยในท้องตลาดราคาดี ครับต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับ ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็ในช่วงอุตสาหกรรม มันผ่านช่วงอุตสาหกรรมมาแล้วนะครับ ต่อไปก็ เป็นช่วงเทคโนโลยีความงามและสุขภาพนะครับ ช่วงอุตสาหกรรมนี้ก็คือทดแทนอุตสาหกรรมก็คือใช้หุ่นยนต์ เอ ไอ ใช้หุ่นยนต์แทนคนภาคอุตสาหกรรมจะเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ซะมากกว่านะครับ ใช้แรงงานน้อยทีนี้ภาคของคน คนจะทำอะไรนะครับ ก็ต้อง อมาปลูกอย่างนี้นะครับปลูกพืชปลูกอาหาร นะครับ เพราะคนต้องกินอาหารปลูกข้าว แบ่งที่นาสักแปลงนะครับสักไร่สองไร่ แล้วปลูกลิ้นจี่นะครับ นาเราก็ได้ทำ ลิ้นจี่เราก็ได้ปลูกนะครับแบ่งมานะครับแบ่งสัก ไร่สองไร่นะครับที่นานะครับ ปลูกข้าวได้ ไร่ละสองสามพัน ปลูกลิ้นจี่ได้ไร่ละแสนแล้วไม่เหนื่อยปลูกแล้วแล้วก็ ยาวนะครับก็ปล่อยไว้เรื่อยๆได้นะครับ เผื่อจะหมดอายุเนี่ยก็ต้นโตห้าสิบปีก็ยังให้ผลผลิตอยู่ ต้นพันธุ์ก็ไม่แพงนะครับแถมได้ความรู้จากผมไปด้วยนะครับ ประสบการณ์ของผมผมโตมาจากสวนลิ้นจี่ตั้งแต่อยู่ป หนึ่งนะครับเอ้ยมหนึ่งนะครับ ตอนนั้นทำไม่ถูกยังขุดหลุม ปลูกกันเลยนะครับกับคุณพ่อลุงสวัสดิ์นะครับ แล้ว ผมมีโอกาสขาย ผมเป็นคนขาย ผมไปเรียนที่กรุงเทพผมก็ขายด้วยนะครับ ผมเรียนวิศวกร ผมสื่อสารกับ ต่างประเทศได้ ได้ติดต่อกับต่างประเทศหลายประเทศหลาย ที่เหมือนกันนะครับ ก็สรุปว่าผลผลิตยังมีน้อย เทียบกับประชากร ของประเทศไทย ประชากรของโลก การสื่อสารทุกวันนี้ติดต่อกันได้ทั่วโลก การคมนาคมก็สะดวกนะครับ แต่ประเทศไทยเรายังมีปัญหาอยู่ ถ้าประเทศไทยเราไม่มีปัญหานะครับ ป่านนี้เจริญไป ทัดเทียมกับ อารยประเทศ ได้แล้วนะครับ สักวันสิ่งไม่ดีมันต้องไปแน่นอนนะครับเหลือแต่สิ่งดี วิกฤตคือโอกาสนะครับ ถ้าไม่มีวิกฤตก็คือไม่มีโอกาสมีวิกฤตอย่างนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลง ผมมั่นใจเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ผมแนะนำสิ่งดีให้นะครับสิ่งที่ได้ตังค์นะครับ ทำไม เป็นแรงบันดาลใจให้ผม เผยแพร่ความรู้ ตอนนั้นผมป่วยมากนะครับ ช่วงทำงานบริษัทฝรั่งอยู่ ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพเส้นเลือดสมองแตกนะครับ ก็เลยกลับมา ช่วยครอบครัว แล้วก็ ช่วงมีปัญหาสุขภาพอยู่ ก็โดนไฟฟ้าช็อตอีกเด้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยแย่มากๆช่วงนั้นรักษาตัวผมก็เลย มีเวลาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม มีเวลาให้ความรู้กับชาวบ้าน สิ่งที่ผมทำมาแล้วขายง่ายแล้วได้ตังค์ผมก็เลยบอกชาวบ้านไปด้วยนะครับเพื่อให้ได้ตังค์เหมือนผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ โทรมาคุยนะครับรายละเอียดผมจะให้ข้อมูลหมดนะครับ ข้อมูลเยอะนะครับผมจะสรุปให้ฟัง เช่นเทคนิคเคล็ดลับการให้ออกลูกเคล็ดลับการให้ผลโต เคล็ดลับการให้มันจับดอกเยอะๆนะครับ แล้วลิ้นจี่ตัวนี้ชอบอะไร ปลูกเยอะๆนะครับผม จบวิศวะอุตสาหกรรมมา ผมมีความสามารถที่จะแปรรูปลงขวดเป็นน้ำลิ้นจี่ลิ้นจี่กระป๋อง ได้นะครับ โดย ใช้ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเช่นเดียวกันกับ น้ำหมักเม่า ไวน์หมักเม่าอย่างนี้นะครับผมได้ความรู้จากอาจารย์ธนบนะครับ อยู่ที่สกลนคร ก็ เป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ผมแล้วก็ความรู้ผมก็เพิ่มเติม จากประสบการณ์ผมนะครับ โทรมาคุยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ จำหน่ายต้นพันธุ์แท้จากต้นแม่พันธุ์ รับรองไม่กลายพันธุ์นะครับ ถ้าปรับปรุงพันธุ์มาหรือแปลงพันธุ์มา ลิ้นจี่ในประเทศไทย มีหลายสายพันธุ์มากนะครับ แต่สายพันธุ์ลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ ปลูกแล้วได้ตังค์แน่นอนนะครับ